สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 27 เดือน 2 กันนะครับ จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับผม มีฝนตกธรรมดาช่วง 8:07 ถึง 9:07 และฝนตกหนักช่วง 19:03 ถึง 21:03 นะครับ เข้ามาที่เขตจับกันเลย มาดูที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม ลงมาต่อในสภาพอากาศฝนตกหนักกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ลงมาดูกันต่อในสภาพอากาศฝนตกหนักกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย